บวชพระ1 เดือนให้แตงโมสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างอะตอมสัมพันธภาพหลายคนคงรู้จักและก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะเพราะเจ้าตัวโลดแล่นในวงการมานานค่ะมีผลงานมาอย่างมากมายทั้งงานละครพิธีกรในรายการดังโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่มีรูปร่างหน้าตาและมีความสามารถที่ดีมากๆนะคะกับล่าสุดทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของคุณอะตอมเองตั้งใจจะบวชครั้งนี้เนี่ยบวชเป็นครั้งที่2ในชีวิตหลังฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่ประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ที่จังหวัดลำปางแต่เมื่อพบกับแตงโมนิดาเสียชีวิตเจ้าตัวตัดสินใจว่าการบวชครั้งนี้ถือเป็นการบวชอุทิศส่วนกุศลให้แตงโมไปด้วยเป็นเวลา1 เดือนงานบวชในครั้งนี้มีเหล่าคนวงการบันเทิงเนี่ยไปอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณก้องปิยะส้มณัชพรท็อปเดรินุชซึ่งเมื่อวันที่19มีนาคมเวลา 15 นาฬิกาตรงมีการทำพิธีปลงผมนาคจนกระทั่งล่าสุด 20 มีนาคมช่วงเช้า 6 โมงตรงเข้าพิธีอุปสมบทแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและครอบครัวมาร่วมพิธีร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ